สวัสดีครับทุกคนครับ หลังจากที่กระแสน้อง The Monster มาแรงมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องลิซ่านะครับ หรือชมพู่เรยานะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ต่างจับจ้องมาที่ลาบูบูและ Zimomo นะครับ มันก็ถึงเวลาอันควรนะครับที่ผมจะตัดต่อคลิปนี้นะครับที่ดองมาไว้ไม่ต่ำกว่าครึ่งปีนั่นเอง ผมซื้อมาจาก reseller คนไทยนะครับ หลายเจ้าอยู่นะครับ ดังนั้นก็จะมีซ้ำนะครับ จะเป็นค่าย How to Work นั่นเองนะครับทุกคนน้องก็จะมาง่ายๆอย่างนี้นะครับ มีแค่ถุงไม่มีการ์ดใดๆทั้งสิ้น สังเกตง่ายๆนะครับว่าเป็น Zimomo คือ Zimomo จะมีหางนะครับ นั่นก็คือจะต่างจากลาบูบูนั่นเอง ความแตกต่างของซีรีส์ที่ สาม ที่ สี่ นะครับ จะดูง่ายๆที่กล่องนะครับ แล้วก็ตัว figurine ก็ต่างกันนั่นเอง ตัวแรกของซีรีส์ที่ สี่ นะครับ เป็นน้องใสมาก น่ารักมาก ตัวนี้ผมชอบมากๆนะครับ ผมเหมาที่เหลือประมาณ เจ็ดแปด ตัวของเจ้าหนึ่งมานะครับ เขาก็ใจดีที่ให้กล่องมาด้วยนะครับ ตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ มันก็ดูน่ารักดีนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ big fan ตัวนี้ทำให้ผมนึกถึง Alice in Wonderland เลย ตัวนี้ชมพู่อารยามีนะครับ ผมว่าราคาน้องน่าจะขึ้นอยู่นะ หลังจากที่ผมบอกไปนะครับ ผมซื้อมาจากหลายเจ้านะครับ เพื่อจะเก็บให้ครบ สิบสอง ตัวนะครับ ดังนั้นก็จะมีตัวสาม สองตัวนั่นเอง ตัวแรกก็คือน้องสีทองนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นน้องแดงไหนนะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างซีรีส์ที่สามและสี่นะครับ ผมชอบซีรีส์ที่สามมากกว่าอีกนะ ตัวต่อมานะครับ อันนี้น่ารักมากทุกคน ผมรักมาก ผมอยากได้ตัวใหญ่มาก คือตัว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามีคือแววตาน้องน่ารักมาก อันนี้เนื้อมันดู matte matte หน่อยนะครับทุกคน จริงๆมันไม่ได้ matte นะ แต่สีมันดู matte มาก อันนี้จะเป็นซ้ำตัวสุดท้ายนะครับ ที่ผมเอฟมานะครับ ก็คือดีใจนะที่ว่าเป็นตัวนี้นะครับ ขายออกได้แน่นอน ส่วนตัวนี้นะครับ ทุกคนมันน่ารักนะ คือตามันเดียวกับตัวใสเลย พูดไปพูดมานะครับ เหลือสามตัวสุดท้ายนะครับ เร็วมากนะครับ พูดใจไม่ทันนะครับ ตัวต่อมานะครับ ผมรักมากนะครับ อยากได้ซีรีส์ที่สามเหมือนกันนะครับ เป็นแมวสีขาวนะครับ กระดิ่งมันกุ้งกิ้งได้นะครับทุกคน แล้วราคาน้องแพงมากเอาจริง อันนี้ไม่ชอบเลยนะครับ <laughs> ขอโทษด้วย ผม save ตัวที่ชอบไว้ตัวสุดท้ายนะครับ ต้องสารภาพนะครับว่าได้มาจากร้านจีนนะครับ เพราะคนไทยขายแพงมากทุกคนไม่ต่ำกว่าพันบาท คือไม่ได้เลย พอเทียบเงินออดแล้วซื้อต่างประเทศถูกกว่านะครับ อันนี้อยากได้ตัวพันเปอร์เซ็นต์มากนะครับ แต่ราคาสูงเรียกว่าลาบูบูพันเปอร์เซ็นต์อีกนะครับทุกคน ชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็นชิ้นเซอร์ไพรส์นะครับ ตอนนั้น Pop Mart ออสเตรเลียปล่อยเป็น limited มานะครับ ผมก็เลยรีบกดมานั่นเองนะครับ ต่อมาเขาได้ปล่อยออนไลน์นะครับ ของก็ยังเหลือนะครับ จนกระทั่งพอมันฮิตเนี่ยทุกคนล่าสุด out of stock ไปแล้วนะครับ ผมซื้อมานานมากนะครับ ก่อนที่จะได้พวกน้อง Mini Zimomo มาอีกนะครับทุกคน แต่ก็คือเพื่อทำคลิปแล้วก็แกะพร้อมกันไปเลยนะครับ สารภาพนะครับว่าน่ารักเกินคาดมากนะครับ มันมีความเป็น glitter อยู่นะทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตเห็นได้นะครับ ก็คือรู้สึกว่าคุ้มราคาอยู่นะ แต่ก็แอบแพงแหละทุกคน สองร้อย กว่าเหรียญนะ แพงอยู่นะ คิดว่าถ้าเป็นเงินไทยนะครับ ซื้อที่ไทยอาจจะถูกกว่าแน่นอนนะครับ นี่นะครับก็เทียบไซส์ให้ดูนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูกันนะครับ ยังไงก็ซื้ออย่างมีสตินะครับ ตอนนี้ราคาน้องแรงมากนะครับทุกคน